สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Growing Town เซิร์ฟแห่งการเจริญเติบโตส่วนคนที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่ลองเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้ดูได้เลยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำระบบต่างๆภายในเซิร์ฟนะครับส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาในเกมในครั้งแรกนะครับอย่าลืมอ่านกฎด้วยแล้วก็วิธีเล่นนะครับจะอยู่ที่มุมซ้ายบนก่อนที่เราจะเข้าเกมนั่นเองนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับและตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำจุดเกิดก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟนะครับอย่าลืมมารับของฟรีตรงนี้ด้วยนะครับนี่ฝั่งนี้เลยนะครับเราจะได้รับตังค์ ห้าพัน แล้วก็ได้มือถือแล้วก็เบอร์โทรด้วยนะครับนี่สำหรับเด็กใหม่นั้นแล้วก็พวกอาหารยังชีพเริ่มต้นในเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีร้านอาหารด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอปิด mod แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นรูปอาหารด้วยนะครับนี่เลยมีไส้กรอกนะครับเป็นฮอทดอกนะอย่าคิดมากนะครับไส้กรอกตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะครับสองอันนะนี่สำหรับคนที่ต้องการอาหารที่จะกินนะครับก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับส่วนใครที่จะเปลี่ยน skin ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยน skin ใหม่สามารถที่จะมาทับ buy ตรงนี้ได้เลยนะครับผมชอบรูปตรงนี้นะครับเพราะว่าเราสามารถเลือกผู้ชายกับผู้หญิงได้นะครับและเราสามารถที่จะเลือกตัวละครได้เลยนะครับแล้วก็จะมีรูปตัวละครขึ้นมาเลยนะครับอันนี้เจ๋งมากนะนี่เลยเราสามารถที่จะเลือกตัวไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอเป็นใครดีอ่าขอเป็นนารูโตะแล้วกันนะนี่เลยโอ้โหนารูโตะโคตรเท่ดูดิอ้าวตอนนี้เรากลายเป็นนารูโตะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะกลับเป็นตัวผู้หญิงเมื่อกี้แล้วกันเนาะตัวใหม่ก็ได้นะตัวไหนก็ได้เนาะก็เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับนี่ใครสวยสุดครับเนี่ยและสำหรับใครที่อยู่ใน safe zone ตรงนี้นะครับห้ามต่อยกันนะครับถ้าสมมติว่าเราต่อยกันหรือว่าเจอเกียนนะครับเกียนก็จะเจอแบบนี้เลยนี่เลยเกียนก็จะหยุดชะงักไปห้าวินั่นเองนะครับก็คือห้ามต่อยกันในบริเวณนี้นั่นเองนะครับนี่อันนี้เป็นจุด safe zone นั่นเองเนาะไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะโดนเกียนเนาะแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะมีเลเวลด้วยนะครับนี่ก็คือบอกเลเวลคนในเซิร์ฟนะครับว่าใครเลเวลเยอะที่สุดนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเงินนั่นเองนะว่าใครมีเงินเยอะที่สุดนั่นเองนะครับนี่สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับอย่าลืมมาฟาร์มด้วยนะครับเราจะได้เป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟนั่นเองนะครับนี่สำหรับใครที่อยากจะมีชื่อติดบอร์ดนะครับแล้วก็ตรงนี้สำหรับเด็กใหม่ต้องมาเบิกรถออกไปทำงานนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้รับจักรยานไปคนละคันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะออกไปใช้ชีวิตในเซิร์ฟได้เลยนะครับและต่อไปเดี๋ยวเรามาดูของ donate ใหม่ๆในเซิร์ฟนี้กันบ้างนะครับอันแรกก็คือหมัดไฟตัวนี้แหละนะครับเราสามารถที่จะซื้อได้จากตรงนี้นะครับ donate นะแล้วก็เลือกไปที่หมัด donate ตรงนี้นะครับมีหมัดต่างๆเพียบเลยนะครับถ้าใครชอบไปไหนก็สามารถซื้อได้เลยนะครับนี่เราก็ไปเติม wallet กับแอดมินได้นะครับอย่างเช่นหมัดไฟที่ผมซื้อมานะครับถ้าเราจะใช้ก็เลือกไปที่กระเป๋าเก็บอาวุธตรงนี้นะครับนี่เลยมันก็จะมีหมัดไฟอยู่ตรงนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะได้ skin แฟชั่นเท่ๆนะครับก็จะมีชุดแฟชั่นให้ซื้อตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่ามีเพียบเลยนะครับอย่างเช่นชุดผู้คุมตัวนี้นะครับราคาสามร้อย wallet เท่านั้นนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเอามาใส่ได้นะครับ เลือกไปที่กระเป๋าแฟชั่นตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ผู้คุมตรงนี้นะ นี่เลย ผู้คุมฟึบก็ให้ เราก็จะได้ชุดผู้คุมออกมาแบบนี้นะครับ เท่ๆนะ ดูเหมือนว่าจะมีเหมือนหัวผีนะครับ ติดมาด้วยนะครับ เป็นผู้คุมนะ และถ้าเราจะถอดชุดนะครับ ก็เลือกไปที่อันเก่านะครับ นี่เลยนะ ชุดผู้คุมมันก็จะหายไปแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับที่แอดมินอยากจะแนะนำนะครับ ก็คือชุดแฟชั่นแฟนตาซีตัวนี้นะครับ ชุดเนกาโซนิกตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอันใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันใหม่มากแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราเลือกไปที่กระเป๋าแฟชั่นตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ชุดเนกาโซนิกนี่เลยผมซื้อมาแล้วนะครับนี่เลย มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูด้านหลังสิโคตรเท่ เป็นเนกาโซนิกนะครับสำหรับใครที่ชอบแฟชั่นแบบนี้นะครับ ลองหาเลือกซื้อดูได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีของแฟชั่นอีกเพียบเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกาชาคอนเทนเนอร์กันบ้างแล้วกันนะครับ เป็นระบบแจ่มๆในเซิร์ฟนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่า status ของเราเป็นยังไงนะครับ ก็เลือกไปที่รูปคนตรงนี้แหละนะครับ มันก็จะบอกรายละเอียดของเราหมดเลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเราเติมมาเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะ ส่วนใครที่อยากจะเปิดกาชาคอนเทนเนอร์นะครับ เลือกไปที่ donate นะครับ แล้วก็เลือกไปที่กาชาคอนเทนเนอร์ตัวนี้นะครับ สายฟรีก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับ เลือกไปที่กาชาคอนเทนเนอร์ มันก็จะบอกจุดสีแดงๆนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นสนามบินตรงนี้แหละนะครับ เผื่อใครจะหาจุดไม่เห็นเนาะ และวิธีการซื้อกาชาคอนเทนเนอร์ครับ ก็ง่ายๆนะครับ กดตัว N นะ เราสามารถที่จะซื้อจากเงินเขียวได้เลยนะครับ แบบนี้นะ แต่ว่าในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัว rare สุดนะครับ ก็จะเป็น Legendary เลยนะครับ ร้อย cash ครับ จัดไป นี่ ส่วนไอ้นี่มันก็จะโทรหาคอนเทนเนอร์นะครับ เดี๋ยวมันจะตกลงมาบนฟ้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ โอ้โห เฉียดหัวไปนิดเดียว และมันจะมีเวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นในการเปิดนะครับ แต่ว่าเปิดก็แป๊บเดียวนะ เราต้องรีบเปิดด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าเปิดมาแล้วจะได้อะไรนะครับ มันก็จะเป็นกล่องสุ่มต่างๆนะครับ ก็จะมีของให้นะครับ มีเงินมีอะไรต่างๆนะ นี่เลย อันนี้ผมได้ตังค์ หกพัน นะครับ ในการซื้อกาชาคอนเทนเนอร์เนาะ นี่เลยสำหรับใครที่อยากจะลองสุ่มของต่างๆดูนะครับ ก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับและในเซิร์ฟนี้มีเกาะกาวิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันคืออะไรสำหรับใครที่อยากจะมาจุดนี้นะครับ ก็เลือกไปที่ จี พี เอส ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่สถานที่ทั่วไป เลือกไปที่เกาะกาวิ่งตรงนี้นะครับ และมันก็จะอยู่กลางมหาสมุทรนั่นเองนะครับ และในอนาคตนะครับ ตรงนี้จะมีจุดที่ เอ็น พี ซี มารับเราด้วยนะครับ ก็คือเรามาขึ้นเรือกับ เอ็น พี ซี แล้ว เอ็น พี ซี ก็จะพาเราขับไปที่เกาะนั่นเองนะครับ ในอนาคตนะ ตอนนี้แอดมินกำลังจะอัปเดตระบบอยู่นั่นเองนะครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเกาะใหญ่ๆตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าในเกาะกาวิ่งตรงนี้นะ มีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับเฉลยเลยแล้วกันนะครับ เกาะนี้ก็คือเกาะคราฟอาวุธนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูความอลังการของเกาะนี้กันบ้างนะครับ ว่ามันจะอลังการมากแค่ไหนนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะมีบ้านร้างอยู่นะครับ แต่ว่าในอนาคตนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ร้างแล้วนะครับ จะมีระบบอื่นๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ ส่วนใครที่จะ craft อาวุธนะครับ ก็สามารถมาตรงนี้ได้นะครับ จุดตรงนี้ก็ จะเป็นสนับมือนะครับนี่เลยนะเราสามารถที่จะกด N นะครับแล้วก็ดูวัตถุดิบได้เลยนะครับแล้วก็หามาตามนี้แหละนะครับแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์ในการ craft ติดด้วยนะครับนี่ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้สนุกนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับแล้วก็มีอันนึงนะครับซ่อนไว้ตรงนี้นะครับมันก็คือคันตาน่านั่นเองนะครับหรือว่าคันตาน่าเนาะนี่เลยมันก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมา craft อาวุธจากตรงนี้ได้นะครับก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะครับและสำหรับสถานที่ต่อไปก็จะเป็นที่ขายรถนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะกด H นะครับแล้วก็เลือกไปที่ จี พี เอส ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่สถานที่ทั่วไปแล้วก็เลือกไปที่ร้านขายรถตรงนี้นะครับนี่มันก็จะบอกจุดเราเลยนะครับก็วิ่งเข้ามาตรงทางเข้าตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับบอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างเหมือนกันนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปด้านในได้เลยนะครับแล้วก็ด้านในจะมีรถจอดอยู่แบบนี้เลยนะครับดูดิโคตรเท่นะครับเซิร์ฟนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีรถด้วยนะครับเพียบไปหมดเลยนะครับอ่ะแล้วเราก็สามารถที่จะซื้อรถจากตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะขอปิด mod แป๊บหนึ่งนะนี่เลยแล้วเราก็กดซื้อไปเลยนะครับวิธีซื้อก็พิมพ์ทับ buy car นะครับพิมพ์ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับตอนที่เราเลือกรถนะครับเจ๋งมากนะนี่เลยเราสามารถที่จะดูรถได้เลยนะครับว่ารถคันนั้นเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวเราจะซื้อดูสักคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเลือกสักคันหนึ่งแล้วกันนะครับผมชอบสีดำนะอ่ะก็ลองซื้อดูแล้วกันนะครับคันนี้เลยหลังจากที่เราซื้อแล้วนะครับเราสามารถที่จะออกไปเสกรถได้เลยนะครับจากด้านนอกนะนี่เลย ก็สามารถที่จะมาเสกตรงนี้ได้นะครับเรามาตรงนี้นะครับแล้วก็กดต่อยหนึ่งทีนะครับเราสามารถที่จะเลือกรถของเราได้เลยนะครับนี่เลยนะและรถของเรานะครับตอนที่เราเสกออกมาแล้วนะครับเรากด N หนึ่งทีนะครับเราสามารถที่จะทำอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับล็อกรถก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดไฟหน้าก็ได้นะครับแบบนี้เลยเห็นปะ ว้าอย่างเท่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด mod ให้ดูนะว่ามันสวยมากแค่ไหนนะนี่เลยโอ้โหดูดิ เปิดไฟหน้าแล้วก็ปิดไฟนะครับสามารถที่จะเลือกได้หมดเลยนะครับเปิดกระจกก็ได้นะครับอุ้ยนี่เจ๋งมากเปิดกระจก ด้านซ้ายด้านขวานะครับทำได้หมดนะเราก็สามารถเลือกได้นะครับทำได้หมดเลยนะครับอันนี้เป็นระบบที่เจ๋งมากๆเลยนะครับแล้วก็ไขกุญแจตรงนี้นะครับเพื่อที่จะสตาร์ทรถออกไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะขับออกไปได้เลยนะครับระบบโคตรเจ๋งนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้และในเซิร์ฟนี้มีงานเพียบเลยนะครับอย่างเช่นงานขุดแร่นะครับจะเป็นสถานที่ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็กด H เลือกไปที่ จี พี เอส นะครับแล้วก็เลือกไปที่งานถูกกฎหมายนะครับมันก็จะมีงานเพียบเลยนะครับสำหรับที่แรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คืองานขุดเหมืองตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูด้านในนะครับบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะครับให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับแล้วก็วิ่งเข้าไปด้านในเลยนะครับมันก็จะมีเหมืองใหญ่รออยู่นะครับและตอนนี้เราก็มาถึงเหมืองแล้วนะครับบอกได้เลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะครับแล้วก็ด้านในนะครับเราลองสังเกตดูนะครับมันก็จะมีหินอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเราสามารถที่จะเลือกหินแล้วก็ขุดได้เลยนะครับแบบนี้นะก็คือขุดแร่ต่างๆนั่นเองนะครับแปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยหลังจากที่เราขุดเสร็จนะครับสังเกตดูนะครับว่า หินมันจะหายไปด้วยนะครับเซิร์ฟนี้เจ๋งมากนะครับก็คือหินพวกนี้มันก็จะสุ่ม drop ไปเรื่อยๆด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นระบบที่แจ๋วมากๆนะครับส่วนใครที่ฟาร์มหินมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเอาไปสกัดได้นะครับและเราต้องขุดหินให้ครบห้าก้อนนะครับเราถึงจะสกัดได้หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับนี่นะเดี๋ยวเราจะลองมาสกัดดูนะครับว่าเราจะได้แร่อะไรนะครับแล้วก็ตอนที่เราสกัดนะครับค่อนข้างที่จะเร็วกว่าตอนขุดนั่นเองนะครับนี่นะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเดี๋ยวมาดูว่าได้อะไร นี่คุณได้คริสตัลหนึ่งอันนั่นเองนะครับนี่แสดงว่าเราต้องขุดมาห้าก้อนแล้วเราถึงจะได้แร่มาหนึ่งอันนั่นเองนะครับนี่เลยนะสถานที่ก็จะอลังการงานสร้างแบบนี้เลยนะครับและอีกงานหนึ่งที่จะแนะนำก็คืองานตัดไม้นั่นเองนะครับเราสามารถเปิดได้จาก จี พี เอส ตรงนี้เลยนะครับ จี พี เอส เลือกไปที่งานถูกกฎหมายนะครับแล้วก็เลือกไปที่งานตัดไม้นะครับบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นงานธรรมดาแต่ว่าในเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดานะครับขั้นตอนแรกเลยแล้วก็กดตัว N นะครับเราก็จะได้เลื่อยไม้มาแบบนี้นะครับนี่เลยนะเป็นเลื่อยนะครับเลื่อยไฟฟ้าเนาะเลื่อยไม้ที่ไหนเนี่ยอ่ะแล้วทีนี้เราก็วิ่งมาตัดไม้ตรงนี้นะครับและตอนที่เราตัดลงไปนะครับเราลองสังเกตนะครับมันจะมีคำว่า สี่สิบสี่ทับห้าสิบ นะครับก็คือเราตัดไม้ครั้งหนึ่งเราจะได้มาสองท่อนนะครับและไม้พวกนี้มันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับหมายความว่ามันจะมีจำกัดด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะรีกลับมาเรื่อยๆแหละนะครับนี่ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไอ้ต้นไม้พวกนี้มันสามารถที่จะตัดแล้วก็หายไปได้จริงๆนั่นเองนะครับหลังจากที่เราตัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะมา process ตรงนี้ได้นะครับส่วนระบบ process ในเซิร์ฟนี้นะครับบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับเราสามารถที่จะกด N ได้ครั้งหนึ่งนะครับและมันก็จะ auto เลยนะครับก็คือมันจะ process ไปจนกว่าไม้ของเราในตัวจะหมดไปเลยนะครับและเราสามารถที่จะกด N ซ้ำอีกรอบเพื่อที่จะหยุด auto ได้ด้วยนะครับนี่นะอันนี้จะได้หนึ่งครั้งนะอ่ะนี่เลยเราก็จะได้ไม้แปรรูปมาแล้วมันก็จะ process ซ้ำนะครับถ้าเราจะหยุดก็กด N ซ้ำอีกรอบนะครับมันก็จะหยุดให้เราทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นระบบที่เจ๋งมากๆเลยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตลาดนะครับแต่ก่อนที่จะไปแนะนำตลาดนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำหน้า เอช ยู ดี ก่อนแล้วกันนะครับว่าหน้าจอของเรามีอะไรกันบ้างนะครับมุมขวาบนนะครับก็จะเป็นหน่วยงานเองนะครับตำรวจหมอแล้วก็ช่างนะครับแล้วก็มุมขวาล่างนะครับก็จะเป็นเวลาที่เราเล่นตั้งแต่เข้าเกมมานั่นเองนะครับแล้วก็จะบอก frame rate ที่เราเล่นอยู่ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นชื่อเซิร์ฟเนาะและมุมซ้ายล่างก็จะเป็นค่าสถานะต่างๆนะครับอย่างเช่นค่าหิวข้าวค่าหิวน้ำแล้วก็ค่าความเหนื่อยด้วยนะครับและหัวใจก็จะเป็นเลือดของเรานั่นเองนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นค่าอาบน้ำนั่นเองเนาะและตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดแล้วนะครับเราสามารถที่จะเช็คราคาตลาดได้นะครับพิมพ์ทับ Economy นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ทับให้ดูนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนี่ระบบในเซิร์ฟนี้มีเยอะมากนะครับนี่เลยนะแล้วก็พิมพ์ทับ Economy เนาะมันก็จะมีราคาตลาดแบบนี้ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะเช็คได้ตลอดเลยนะครับว่าราคาของอะไรน่าไปทำมากที่สุดเนาะแล้วก็ตอนที่เราขายของในเซิร์ฟนะครับบอกได้เลยว่าเจ๋งมากๆนะครับพวกตัวละคร เอ็น พี ซี พวกนี้มันมีท่าทางตอนทอนเงินด้วยนะครับแบบนี้นะนี่เลยมันเอาเงินให้เราเนาะนี่เลย โคตรเจ๋งนะครับ นี่มีระบบแบบนี้ด้วยนะครับ ขายอีกรอบหนึ่งมันเจ๋งมาก อ่ะโอเค ฟุบก็ให้ นี่ส่วนใครที่กำลังหาเซิร์ฟเล่นอยู่นะครับ แล้วก็อยากจะเจอระบบล้ำๆแบบเซิร์ฟนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาเล่นดูได้เลยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม